จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ หลังจากที่พระสุทินเนี่ยไปทำผู้หญิงท้องแล้วนะครับ แล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วนะฮะ ทำให้เกิดความ ไม่สบายใจนะฮะกินไม่ได้นอนไม่หลับ ซูบผอมมาจากคนหุ่นดีอ่ะอ้วนๆอ้วนท้วมสมบูรณ์อ่ะ นะซูบผอมเลยทีนี้นะครับ หลังจากนั้นนะเพื่อนพระภิกขุด้วยกันนะครับ ก็ตำหนิติเตียนพระสุทินกันใหญ่เลยนะฮะว่าท่านนี่มันไม่สมควรเลย ท่านนี่มัน แม่มันไม่น่าเลยนะ มันไม่ใช่กิจของท่านไม่ใช่กิจของสงฆ์นะ ท่านทำอย่างนี้ทำไม่ถูกนะครับนะ ทีนี้แหละนะครับ เรามาดูวันนี้ก่อนนะครับว่า ต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับอนาคตของพระสุทินเดี๋ยวมาดูกันครับ อาวุโสพระบัญญัตินั้นย่อมเป็นเหมือนกันทั้งนั้นไม่ใช่หรือ การกระทำของคุณนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของสมณะ ใช่ไม่ได้ไม่ควรทำคุณไม่บวชในพระธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาค ตรัสไว้ดีแล้วไฉนจึงไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์บริสุทธิ์ ได้ตลอดชีวิตเล่า อาวุโสธรรมอันพระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วโดยอเนกปริยายเพื่อความคลายกำหนัดไม่ใช่เพื่อความมีกำหนัดเพื่อความพรากไม่ใช่เพื่อความประกอบ เพื่อความไม่ถือมั่นไม่ใช่เพื่อความถือมั่น มิใช่หรือ เมื่อธรรมชื่อนั้นอันพระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วเพื่อคลายความกำหนัด คุณยังจะคิดเพื่อมีความกำหนัด เมื่อทรงแสดงเพื่อความพรากคุณยังจะคิดเพื่อความประกอบเมื่อทรงแสดงเพื่อความไม่ถือมั่น คุณยังจะคิดเพื่อมีความถือมั่น อันนี้ก็ใส่ใหญ่เลยนะครับเพื่อนภิกษุนะฮะติเตียน ภิกขุ สุทินเนี่ย ตลอดเนื้อความเลยที่พุทธเจ้าทรงได้ ประกาศไว้นะครับว่า ให้เบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานนะครับ หลังจากนั้นครับเรื่องถึงหูพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนะครับก็ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติอนุบัญญัติหนึ่งขึ้นมาครับลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกขุสงฆ์ในเพราะเหตุที่มีข้อมูลนั้น ในเพราะเหตุแรกเกิดนั้นแล้วทรงสอบถามภิกขุนั้นว่าดูก่อนภิกขุ ข่าวว่าเธอเสพเมถุนธรรม ในปุราณทุติยิกาจริงหรือ ก็ท่านพระสุทินก็ทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงติเตียนว่าดูก่อนโมฆะบุรุษ การกระทำของเธอนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรนะครับไม่ใช่กิจของสมณะใช่ไม่ได้ ไม่ควรทำเธอบวชในธรรมวินัยที่เรากล่าวไว้ดีอย่างนี้แล้ว ฉะไหนจึงไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์ บริสุทธิ์ได้ตลอดชีวิตเล่าแล้วก็อัดยาวเลยนะครับจากนั้นนะครับพุทธเจ้าก็บอกอีกนะครับดูก่อนโมฆะบุรุษธรรมอันเราแสดงแล้ว โดยอเนกปริยายเพื่อเป็นที่สำรอกแห่งราคะเพื่อเป็นที่สร่างแห่งความเมา เพื่อเป็นที่ดับสูญแห่งความกระหายเพื่อเป็นที่หลุดถอนแห่งอาลัย เพื่อเป็นที่เข้าไปตัดแห่งวัฏฏะเพื่อเป็นที่สิ้นแห่งตัณหา เพื่อเป็นที่สำรอกแห่งตัณหาเพื่อเป็นที่ดับ แห่งตัณหาเพื่อออกไปจากตัณหาชื่อวานะไม่ใช่หรือ ดูก่อนโมฆะบุรุษการละกามการกำหนดรู้ความหมายในกาม การกำจัดความกระหายในกามการเพิกถอนความตรึก อันเกี่ยวกับกามการระงับความกัดกลุ่มเพราะกาม เราบอกไว้แล้วโดยอเนกปริยายไม่ใช่หรือ ดูก่อนโมฆะบุรุษองค์กำเนิดอันเธอสอดเข้าไปในปากอสรพิษที่มีพิษร้ายยังดีกว่าอันองค์กำเนิดที่เธอสอดเข้าไป ในองค์กำเนิดของมาตุคามไม่ดีเลยมาตุคามแปลว่าผู้หญิงนะครับ องค์กำเนิดอันเธอสอดเข้าไปในปากงูเห่ายังดีกว่าอันองค์กำเนิดที่เธอสอดเข้าไปในองค์กำเนิดของมาตุคาม ไม่ดีเลยองค์กำเนิดอันเธอสอดเข้าไปในหลุมถ่านที่ติดไฟลุกโชนยังดีกว่าอันองค์กำเนิดที่เธอสอด ในองค์กำเนิดของมาตุคามไม่ดีเลยข้อที่เราว่าดีนั้นเพราะเหตุไรเพราะบุคคลผู้สอดองค์กำเนิดเข้าไปในปากอสรพิษเป็นต้นนั้นพึงถึงความตายหรือความทุกข์เพียงแค่ตายซึ่งมีการกระทำนั้นเป็นเหตุ และเพราะการกระทำนั้นเป็นปัจจัยเบื้องหน้า แต่แตกกายตายไปไม่พึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ส่วนบุคคลผู้กระทำการสอดองค์กำเนิดเข้าไปในองค์กำเนิดของมาตุคามนั้น เบื้องหน้าแต่แตกกายตายไปพึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ซึ่งมีการกระทำนี้เป็นเหตุนะครับแล้วก็ นะครับบอกโทษ ต่อๆกันมาอีกนะครับว่าดูก่อนโมฆะบุรุษเมื่อการกระทำนั้นมีโทษอยู่เธอยังชื่อว่าได้ต้องอสัทธรรมอันเป็นเรื่องของชาวบ้าน เป็นมัญญาตของคนชั้นต่ำ อันชั่วหยาบมีน้ำเป็นที่สุด มีในที่ลับเป็นของคนคู่อันคนคู่พึงร่วมกันเป็นไป เธอเป็นคนแรกที่กระทำอกุศลธรรมเป็นหัวหน้าของคนเป็นอันมากการกระทำของเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชน ที่ยังไม่เลื่อมใสหรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วโดยที่แท้ การกระทำของเธอนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชน ที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้วพระผู้มีพระภาคทรงติเตียนท่านพระสุทินโดยอเนกปริยายดังนี้แล้ว ตรัสโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยาก ความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมักมากความเป็นคนไม่สันโดษความคลุกคลีความเกียจคร้านตัดคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่าย ความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลา ความกำจัดอาการที่น่าเลื่อมใสการไม่สะสม การปรารภความเพียรโดยอเนกปริยายทรงกระทำทำมีคาถาที่สมควรแก่เรื่องนั้นที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้น แก่ภิกขุทั้งหลายแล้วรับสั่ง กับภิกขุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลเราจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกขุทั้งหลายอาศัย อำนาจประโยชน์10ประการคือเพื่อความรับวดีแห่งสงฆ์หนึ่งเพื่อความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่ง เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยากหนึ่งเพื่ออยู่สำราญแห่งภิกขุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่ง เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบันหนึ่ง เพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดในอนาคตหนึ่งเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่งเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่ง เพื่อถือตามพระวินัยหนึ่ง นี่ก็เป็น10ข้อนะครับที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัตินะครับ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้แล้วพระปฐมบัญญัติ 1ภิกขุได้เสพเมถุนธรรมเป็นปาราชิกหาสังวาสไม่ได้นะครับแล้วก็บัญญัติเรื่องของการหาสังวาสไม่ได้ เรื่องของปาราชิกนะครับถ้าหากว่าภิกขุไปเสพเมถุนธรรมคือไปมีอะไรกับผู้หญิงเนี่ยปาราชิกเลยนะปาราชิกทันทีเลย ไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับขาดจากความเป็นสงฆ์เลยนะฮะ ก็สิกขาบทนี้ย่อมเป็น อันพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกขุทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้แล้วก็จบเรื่องของ สุทินนภานวาน เป็นประการราชนีแลนะครับ อ๋อก็ ถือว่า ทำมา5 EP นะครับเรื่องนี้นะครับ ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน เรื่องหน้านะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ